สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทุ่งนานะครับท่านผู้ชมไปเก็บมะม่วงนะครับผมซึ่งแน่นอนวิธีเก็บมะม่วงก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกันเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้ไม้สอย หรือไม่ก็ใช้หนังสติ๊กยิงตัดขั้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะเก็บมะม่วงในแบบของผมนะครับผมซึ่งแน่นอนไม่มีใครเขาทำกันแน่นอนนะครับท่านผู้ชม จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับนะครับท่านผู้ชมเพลงประกอบฉากพื้นหลังของผมเหมือนที่ท่านผู้ชมได้ยินตอนนี้ก็คือเพลงจากแอป KineMaster นั่นเอง จากในแอปที่ผมใช้ตัดต่อคลิปอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับผมที่เขาจะมีเพลงให้เราเลือกเพื่อที่จะมาใส่ประกอบกับคลิปของเรานะครับผมวันนี้ผมจะลองมาทำเพลงพื้นหลังเองนะครับท่านผู้ชมโดยการใช้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือแคนนั่นเองนะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นเพลงแคนที่ผมเล่นออกมานะครับผมเพื่อที่ให้ท่านผู้ชมได้รับอรรถรสและบรรยากาศของชนบทได้เต็มสูบนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมจะใช้เพลงในแคนนะครับผมในการประกอบฉากพื้นหลังนะครับผมจะเป็นยังไงจะม่วนหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมทุ่งนาวันนี้เราจะพามาเก็บมะม่วงกันนะครับท่านผู้ชม นู่นเลยมะม่วงต้นนู้นเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะเก็บมะม่วงแบบธรรมดาโลกไม่จำนั่นเองปกตินะครับผมเราเก็บมะม่วงนี้เราจะเก็บกันแบบไหนครับแน่นอนเราเก็บกันด้วยไม้สอยมะม่วงนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศก่อนนะดู นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะครับผม ลมเย็นๆนะครับแต่อากาศร้อนนะฮะท่านผู้ชมมีลมนะแต่ว่าลมอบอ้าวมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะผมจะพาไปเก็บกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะเก็บมะม่วงด้วยนี่เลยครับนี่หน้าไม้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมทำเป็นแฉกแบบนี้นะครับลองดูว่ามันจะสอยมะม่วงได้หรือเปล่านะวันนี้เราจะมาสอยมะม่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่มะม่วงหวานนะครับก็จะมืดๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นั่นเลย นี่แหละครับท่านผู้ชมผมจะมาลองสอยดูก็คือที่อื่นเขาไม่เคยทำกันแน่นอนวันนี้ผมจะลองมาสอยดูว่ามันจะร่วงหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมนู้นมันอยู่ไกลมือมากผมจะลองสอยดูมันจะร่วงหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวลงไปเก็บกันเลยครับโอเคครับนี่มะม่วงหวานนะครับท่านผู้ชมไปดูอีกลูกกันเลยครับโอเคนะครับท่านผู้ชม ผมจะสอยนะตรงนั้นมันอยู่ไกลมือผมมากนะฮะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอเค ดูผมขึ้นมา มดแดงก็มีนะครับท่านผู้ชมสุดยอดเลย โอเค ดูกันเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมไปดูกันเลยครับ นี่ผมจะยิงไปยำนะครับท่านผู้ชม นี่ตัดขั้วเลยนะครับ อุ้ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ได้ยำแล้วครับคืนนี้โอ้โหสุดยอดครับ อุ้ย ลูกที่3นะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ร่วงครับท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมดู ฝังเลยฮะ ที่เรายิงเมื่อกี้อีกลูกหนึ่งผมถอดออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมดูโอ้โห เละหมดเลยนะครับต้องทำลูกดอกใหม่แล้วครับผมได้มะม่วงมาแล้วนี่3ลูกผมมีอยู่ที่บ้านอีก2ลูกนะครับผมจะเอาไปยำนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ในนี้นะครับผมจะกลับบ้านแล้วฮะ ท่านผู้ชมผมเจอ ผักนะครับผมนี่น้ำใจไข่นะครับท่านผู้ชม ผมจะเก็บ ไป กินกับน้ำพริกครับท่านผู้ชม โอ้ยังสวยเลยครับใครเคยกินบ้างครับสามารถเม้นได้ นี่ก็คือบรรยากาศของชนบท 100% นะครับท่านผู้ชม ดูสิครับตรงนี้ก็คือทุ่งนานั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศ สุดยอดครับโอเค จะขอเก็บอีกนะฮะ อย่างอ่อนครับท่านผู้ชมเอาไปลวกนะฮะ กินกับน้ำพริก ดูอย่างอ่อนเลยครับนี่ จะมาเริ่มยำกันแล้วนะครับผมนี่พริกนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมจากนั้นตามด้วยชูรสนะครับผมอายิโนโมโตะนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็น้ำตาลนะครับท่านผู้ชมใส่ลงไปเลยนะครับผม ชอบหวานๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมต่อไปก็ใส่เป็น น้ำปลาร้านะครับผมใส่ลงไปเลยฮะโอ้สุดยอด แล้วก็นี่เลยนะครับผมน้ำปลานิดหน่อยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมนี่ก็คือหอมซอยกับข้าวคั่วนะครับใส่เข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ก็จัดจานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก็จะจบประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็คือหน้าไม้มันสามารถสอยมะม่วงได้แต่ต้องทำลูกดอกให้เป็นง่ามนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่านะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ